จิน พ่อมีอะไรมาให้หนูด้วย
อยากรู้
ดูไหมอะไร
ไม่รู้
หนึ่ง สองนี่ พ่อให้จิน
เย้
Happy Valentine Day
เย้
หนูชอบไหม
ชอบ
มันคืออะไรลูก
ดอกไม้เลยนี่
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู
มัน้คือดอกกุหลาบไงลูก
ดอกกุหลาบ
ไหนลองดมได้หอมไหม หอมไหม
ไม่หอม
ไม่หอมเลยมันเป็นของกระดาษพับอ่ะ เก็บไว้นะ โอเคนะ
เดี๋ยวเรนนี่ทำยับ ขอบคุณค่ะ
จินเร็ว เดี๋ยวแม่มาเร็ว เร็วแม่มาแล้ว มาแอบนี่เร็ว แอบหลังพ่อ
ไม่
มาแอบหลังพ่อก่อนเร็วเร็วเร็วอย่าเอาดอกไม้ไปแอบ เร็ว แอบแอบไว้แอบไว้แอบหลังไว้แอบไว้ เข้ามาเร็ว จินอยู่ไหนเนี่ย เห็นจินไหม แป้เนง Happy Valentine Day ครับ
ขอบคุณ
เฮ้ยนี่พี่พับเองนะ พี่พับ จินก็ได้ จินก็ได้ พ่อก็ให้ แต่พ่อไม่ได้พับให้เรนนี่แฮะ
แต่แรกนี่กิน ทำเองเลยเนี่ย
ทำเองครับ โอ้โห
อ๋อ
Happy Valentine ค่ะ